แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำสีผมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นเคสสีน้ำตาลหม่นนะคะ แต่ลูกค้าเอาแบบไม่ฟอกนะคะ ผมลูกค้าไม่เคยฟอกนะคะ จะมาปรับพื้นผมแล้วก็ลงสี แล้วตอนนี้ก็คือโคนดำยาวออกมาเยอะมากๆแล้วค่ะ เกือบจะครึ่งหัวแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็เลยทำการปรับพื้นผมบริเวณที่เป็นผมดำด้วยตัว Pixel P42 ให้ลูกค้าเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ ผมลูกค้าไม่เคยฟอกเลยที่เห็นเป็นสีออกสว่างระดับประมาณ 6-7 นะคะ ก็คือปรับด้วย P42 ทุกรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างผมลูกค้าด้วยแชมพู1ครั้งไม่เกานะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเติมสีปรับบริเวณโคน เวลาเติมสีนะคะ ถ้าใครไม่มี P42 แบบเป้สามารถใช้สีสว่างเบอร์ 00 หรือสีสว่างของยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นสีสว่างเบอร์สุดเลยนะคะ เพื่อทำการยกระดับพื้นผมที่เป็นผมดำนะคะ ให้เขามีความสว่างอยู่ที่ระดับ 6-7 นะคะ ตอนลงเราก็จะยังลงแบบเว้นโคนดำเอาไว้ก่อนนะคะ มาจนถึงบริเวณที่เป็นชิดรอยทำสีเดิมนะคะ สามารถลงแบบชิดได้เลยนะคะ ผมลูกค้าไม่ได้ทำสีมาค่อนข้างแบบหลายเดือนมากๆแล้ว น่าจะเกิน 6 เดือนได้นะคะ เราก็จะต้องมีการปรับโคนแบบนี้เพื่อความ smooth นะคะ ถ้าเราปรับพื้นผมได้สวยแล้วเท่ากัน เวลาลงสีผมก็จะสวยไม่มีรอยต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราลงหมดแล้วเว้นโคนแบบนี้พักผมไว้ประมาณ 10-15 นาที เปจะทำการทวนซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อความชัวร์ว่าเราลงสีได้ทั่วถึงกันหมดแล้วไม่มีตรงไหนเล็ดลอดสายตาของเราออกไปนะคะ เราจะใช้สีถ้วยเดิมเมื่อกี้ที่เหลืออยู่นะคะ แตะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ยังไม่ลงโคนนะคะทุกคน ลูดมาใช้การหวีเกลี่ยๆนะคะ ตรงปลายเราไม่เน้นนะคะ แค่ลูดหวีลูดมาแบบนี้ให้เขา ไล่เลี่ยเกลี่ยให้ balance กันนะคะแล้วตรงไหนที่รู้สึกว่ายังติดไม่สม่ำเสมอ เราก็สามารถแตะสีสว่างเมื่อกี้นะคะ มาป้ายเฉพาะจุดได้ แล้วถึงห่อแลบใสพักผมไว้อีก 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็พาลูกค้าไปล้างผมจะได้พื้นผมที่สว่างเท่ากันหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ความหม่นนะคะ เราก็เลยจะมาเติมสีนะคะ ยังมีความติดส้มอยู่เนาะ วันนี้เราก็จะเติมสีน้ำตาลหม่นให้ลูกค้าสูตรที่เป้ใช้ในวันนี้ก็คือเป็นสูตรนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะทุกคน หลังจากที่ผสมสีเสร็จเรียบร้อยเป่าผมหมาดแบ่งผมลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการเติมสีตรงปลายกันก่อนเลยค่ะ เติมสีปลายเรายังเว้นโคนอยู่นะคะทุกคน ทำไมถึงไม่เติมพร้อมกัน บริเวณโคนเป็นบริเวณที่ติดสีง่ายนะคะ รับสีได้เร็วแล้วโคนก็จะ มีความสว่างโอเวอร์นะคะ สว่างเกินปลายนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตรงโคนเป้จะทำการผสมสีอีกสูตรหนึ่งเพื่อเติมโคน โคนก็จะ drop กว่านะคะ มันจะไม่เหมือนตอนที่เราลงสีแบบตอนที่ฟอกทำเทาหรืออะไร เวลาเราฟอกทำเทาเราก็จะต้อง ลงโคนก่อนตรงที่โคนเหลืองสว่างจัดเพื่อให้ drop โคนใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่เหมือนกันนะ ทุกคนไม่สับสนนะคะ หลังจากที่ลงปลายเสร็จเรียบร้อยมาทำการผสมสีเพื่อเติมโคนสีเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนค่าไฮนะคะ แล้วก็อัตราส่วนเนาะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเติมโคนนะคะ ทีนี้ ตอนเติมโคนนะคะ เราลดค่าไฮลงนะคะ จากไฮเดิมนะคะ ที่มีความสว่างกว่าใช่ไหม พอเราลดค่าไฮแล้วเหลือ 6% ตรงโคนก็จะไม่สว่างแบบโอเวอร์เกินไปนะคะ เราก็จะได้สีผมที่ตรงโคนกับตรงปลายสม่ำเสมอสวยเท่ากันพอดีนะคะ เราก็ลงแบบนี้ให้ฉ่ำเลยนะคะ ตรงโคนนะคะ แล้วก็ให้เชื่อมต่อกับปลายนะคะ เวลาลงเสร็จก็ขยี้ขยี้แล้วก็ลูดนะคะ ลูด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 เกลี่ยเกลี่ยนะคะ เพื่อที่ให้ตรงโคนกับตรงปลายเขาเชื่อมต่อกันเป็นสีที่ smooth นะคะ ไล่กันเนาะ ลงแบบนี้เลยนะคะ ให้ทั่วนะคะ ทุกขั้นตอนในการผสมสีเป้ก็จะผสมบำรุงเข้าไปเลยนะคะ ทั้งตอนก่อนทำใส่เซรั่มปลายผม แล้วก็ตอนขั้นตอนผสมสีเป้ก็ผสมเซรั่มเข้าไปด้วยนะคะ ลงให้ทั่วทั้งหัวแล้วเป้จะอบไอน้ำให้ลูกค้าประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะได้สีน้ำตาลหม่นๆแบบนี้แบบไม่ต้องฟอกนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความติดหม่นแบบ ละมุนอมเทากว่านี้ ก็สามารถฟอกอ่อนๆได้นะคะ รอบหนึ่งแล้วก็ลงสีสูตรนี้ได้เลยนะคะ จะได้ความหม่นมากกว่านี้ แต่ลูกค้าเคสนี้คือไม่อยากฟอก ไม่ชอบฟอกผมนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้ทุกอย่างนะคะ ถ้า คุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการแล้ว ผลลัพธ์ออกมาสวยงามเห็นไหมคะ ไม่มีรอยต่อเลยนะคะ ขนาดว่าโคนดำยาวออกมาตั้งครึ่งหัวแล้วทุกคน มาลูกค้าถูกใจมากค่ะ เป็นโทนสีที่ลูกค้าชอบนะคะ เพราะฉะนั้นการคุยกับลูกค้าสื่อสารลูกค้าเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ทำให้ตรงโจทย์ลูกค้านะคะทุกคน แล้วก็จะแฮปปี้ทั้งช่างทั้งลูกค้าค่ะ วันนี้เป้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะสำหรับวันนี้เป้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ